สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับบอยซัง โจ๊กเกอร์ยิ้มครับ จากช่องบอยซัง Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้ ออกมาธุระข้างนอกนะ จะไปทำธุระแล้วก็จะไปซื้อ กับข้าวให้ลูกชาย พอดีมาอ้อมใหญ่บิ๊กซี ขี่มอไซค์มา ก็ เดี๋ยวจะเอาบิลเบิก เขาเรียกอะไร บิลเบิกเงิน เดี๋ยวดูดิกล้องมันไม่ค่อยชัด มันสลัวสลัวเดี๋ยวขออนุญาตเช็ดกล้องแป๊บหนึ่ง โอเคดีเลย ตอนเช้าไม่ใช่เช้าแล้วสายแล้วหน่อยนึง ก็จะเอาบิล เบิกค่าอุปกรณ์การเรียนเนาะของลูกชายเพราะว่า เขาเขียนไม่ชัดเท่าไหร่ ก็คุณครูก็เลยให้เอามาเปลี่ยนใหม่ ที่ร้านซื้ออุปกรณ์การเรียน หลังจากนั้นเดี๋ยวจะไปซื้อกับข้าวแล้วก็จะซื้อฮอทดอกชีสให้ ภรรยานะครับ เดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์มาที่ อ้อมใหญ่ อยู่ข้างๆบิ๊กซีนั่นแหละ ก็เป็นวันหยุดยาวเนาะ ก็ รถลาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าคนกลับต่างจังหวัดก็เยอะ ขอบคุณนะครับทุกกำลังใจนะครับขอบคุณ FC นะครับทุกคนเลยนะครับที่เข้ามากด Subscribe นะครับให้กับบอยซังนะครับผม ก็ยังไงก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ รถเยอะมีสองแถวจอด ก็ ขอบคุณ อีกครั้งนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยเนาะ กับ ตลก เล็กๆคนหนึ่งนะครับ ที่ทำช่อง YouTube แล้ว มีคนเข้ามาติดตามเยอะขนาดนี้แต่ช่องก็ยังไม่ได้ผ่าน ก็ขอ กำลังใจจาก FC นะครับ ช่วยกันกดดูเยอะๆนะครับให้ช่องผ่านเร็วๆนะครับ จะได้สร้างรายได้ให้กับ ตัวเองบ้างนะครับได้ เล็กๆน้อยๆก็ยังดีเนาะ ถึงละ เดี๋ยวจะให้เขาไปเขียนแล้วเปลี่ยนใหม่ นี่ แล้วจอดนี้แหละ แล้วนี่ใบ เอามาให้ทางร้านสวัสดีครับ ให้ร้านเขียนให้ใหม่หน่อย คุณครูบอกว่า แล้วก็ตรงนี้เขียน ข้างล่างอย่างเงี้ย พอดีให้ทางร้านเขามาแก้ให้ใหม่นะเพราะว่าทางคุณครูเขาบอกว่า ไม่รู้เหมือนกันคุณครูเขาสั่งมา นี่นะครับร้านก็อยู่ เลยบิ๊กซีอ้อมใหญ่มาหน่อยหนึ่งซ้ายมือเนาะอุปกรณ์การเรียนแล้วก็รองเท้า ชุดกีฬา ร้านค่อนข้างใหญ่เนาะอุปกรณ์ครบ ท่านใดสนใจมา ซื้ออุปกรณ์ ให้เด็กนักเรียน ชื่อร้านอะไรเนี่ย
อ้อมใหญ่สปอร์ตแฟชั่น
อ้อมใหญ่สปอร์ตสปอร์ตเลยนะสปอร์ต
สปอร์ตแฟชั่น
อ๋ออ้อมใหญ่สปอร์ตแฟชั่น มีทุกอย่างนะครับอุปกรณ์กีฬานี่ครบเลยรองเท้าถุงเท้าเห็นไหม มีแต่ ของสวยๆงามๆอยู่ด้านในก็มีนะรองเท้าแฟชั่นรองเท้าฟุตบอล กระเป๋านักเรียน เสื้อชุดกีฬา โอ้แจ่มๆทั้งนั้นเลยนะครับ ผมก็มาบ่อยละมาซื้อให้ลูกชายก็ที่นี่แหละ รองเท้าแฟชั่น
ดงเย็นหรือดงเย็น
ดงเย็นครับ
ดงเย็น
จ้ะ ดงเย็น โอ้ยพาทุกคนมาดู รองเท้า หมวกก็มี กระเป๋าใส่รองเท้าก็มีไม้แบดมินตันโอเค อันฮอทดอกแล้วเดี๋ยวจะซื้อฮอทดอกนะครับไปฝากลูกฝากเมียพอดีมาเจอพวกกันเนาะ ขับไลแมนขับแกร็บ สบายดี
สวัสดีพี่
โอ้ไม่ได้เจอนาน เป็นไงบ้างอะ ทำงานหรือว่าหรือวิ่ง
เลี้ยงลูกอยู่บ้าน
หายไปเลยหรือว่าไง
ฮะ
หายไปเลย
ผมเนี่ยหายไปเลย
ไม่มาวิ่ง
เดือนนึงละ วิ่งตอนต้นเดือน
ไม่ใช่แต่ก็ไม่ได้มานี่ใช่ไหม
ก็มาบ้างพี่ตอนต้นเดือนก็มาจอดวิ่งแค่วันอาทิตย์
แต่เราก็ไม่เคยเห็นกันนะ
ไม่ผมไม่เจอพี่นานแล้วเนี่ย
เพิ่งเห็นเนี่ยครั้งแรก หาย
สบายดีครับพี่
ก็เรื่อยๆแหละ นี่นะครับพวกกันนะครับน้องๆที่ วิ่งไลแมนนะ วิ่งแก๊ปอดีตวิ่งแก๊ป โอ้
วิ่งแก๊ปแล้ววันเนี้ย
เพราะว่าเขา
มาเอาเครดิตออก
<laughs> ว่าจะมาซื้อไอ้นี่ฮอทดอกให้ลูกให้เมียไอ้นี่ไงฮอทดอกเกาหลีอ่ะ
นี่ไม่ได้วิ่งเหรอวันนี้
วันนี้หยุด มีงานตลอด
พี่เขาไปหมู่บ้านผมอยู่เรียกไม่ทัน
ฮะ
เห็นเขาไปส่งในหมู่บ้านผมอยู่ภูสุวรรณนี่ไง
ที่ไหน ล่ะ โอ้ สั่งก่อนเดี๋ยวค่อย
รับอะไรดีครับ
เอาชุดนี้ก็ได้ ชุดนี้159นี่นะครับเป็นฮอทดอกเห็นไหมเนี่ยไม้เบ้อเร่อเลย เราขาประจำอยู่แล้ว
รับแบบมีเฟรนช์ฟรายด้วยไหมครับหรือไม่มี
หมายถึงเนี่ยเหรอ
ใช่ครับเลือกได้
ราคาเท่าเดิมใช่ไหม แต่เป็นชุดนี้ใช่ปะ ก็ได้นะ ปกติเราก็ไม่ค่อยกินนี้หรอกแต่ว่าไม่เป็นไรเอานี้ก็ได้เพราะว่า ให้ แฟนกิน
เป็นเฟรนช์ฟรายทั้งสองไม้เลยนะครับ
เฟรนช์ฟรายเหรอเอาเฟรนช์ฟรายไม้เดียวดีกว่าแล้วเอาธรรมดาไม้หนึ่งอย่างเงี้ย
อันที่เป็นเฟรนช์ฟรายอันนี้เหลือครับพี่
ฮะอันนี้นี่เป็นชีสป่ะ
อันนี้ที่ มีไส้กรอกไม้หนึ่งครับแล้วก็ชีสครึ่งหนึ่งไส้กรอกครึ่งหนึ่งไม้หนึ่ง
เอาแบบชีสเต็มอันหนึงได้ไหม อ่ะชีสน่ะเป็นขอเป็นเฟรนช์ฟรายแบบนี้ได้ไหมเต็มนะแต่ว่าไอเนี้ย ก็ชีสเหมือนกันได้แหละอยากได้ชีสเหมือนกันได้ไหม แต่ว่าเป็นไส้กรอกไม้หนึ่งแล้วเป็นเฟรนช์ฟรายไม้หนึ่ง เพราะว่าเราไม่ค่อยกินเฟรนช์ฟรายเท่าไหร่
เป็นชีสทั้งสองไม้นะ
ครับผมชีสสองไม้
แบบมีเฟรนช์ฟรายไม้หนึ่ง
ใช่ธรรมดาไม้หนึ่งเป็นไฟรายไม้หนึ่ง
รับเป็นผงอะไรดีครับเลือกได้หนึ่ง
เอาผง โรยไปเลยเนาะที่ตอนนั้นเอาแยกไปแล้วเอาไปใส่งงเอาอันนี้ก็ได้ปาปริก้ากับชีสนี่แหละ
ปาปริก้ากับชีส
อ่า
ไม้นะครับ
ฮะ
อย่างละไม้
ใช่ใช่ใช่
ซอสได้สอง
ซอสเหรอ ซอสเอา spicy cheese เหรอ แล้วก็มายองเนส อืม
แล้วก็เฟรนช์ฟรายเลือกได้หนึ่งผงโรย
อะไรนะ
เฟรนช์ฟรายเลือกได้หนึ่งผงโรย
หมายถึง
หนึ่งผงโรย
อ๋อเอานี้เหรออันนี้เอาแบบ เอาไม่โรยได้ไหมเอาธรรมดาก็ได้
รับอะไรเพิ่มไหมครับ
ฮะ
รับอะไรเพิ่มไหม
ไม่
159 บาท
โอเคมีแถมน้ำด้วยใช่ไหม
อันนี้ต้องได้ซื้อ20 บาท
อ๋อ โอเคโอเค นี่นะฮะ ก็นานๆมาซื้อทีเนาะไม่ใช่นานๆเราก็มีมาบ้างแล้วแต่ถ้าเขาอยาก ที่บ้านอยากกินเราก็มาซื้ออยู่ที่ปั๊มปตท.หน้าวัดนคร พุทธมณฑลสาย 4เดี๋ยวผมพาไปดู
ซอสนี่จะราดไปเลยหรือแยก
ไอ้ตัวไหนนะตัว ผงใช่ไหมหรือตัวซอส ซอสราดไปเลยก็ได้ แต่ตัวผงมันแยกอยู่แล้วใช่ไหมโอเค วันนั้นวันแยกไปหมดแล้วพอเราเอาไปใส่งง ใส่ไม่เป็น เดี๋ยวพาไปดูเรือที่เขาจะแห่เทียนใช่ไหม ผมก็ไม่รู้นะ มันเขาเอามาจอดอยู่ที่ปั๊มปตท.ก็คือปกติ ส่วนใหญ่จะเห็นแต่แถวภาคอีสานเนาะ แถวว่า ทั้งหมดอะเกือบพวกอุบลพวกอะไรเงี้ยแต่ว่าพอนี้ เราจะมาดู อยู่ที่นครปฐมนะครับเห็นไหมทำเรือ สวยนะเนี่ย มีหลวงพ่อด้วยหลวงพ่อรูปปั้นนะครับ ใครจะทำบุญก็มาทำบุญนะครับ นี่นะครับมีหลวงพ่อมีรูปปั้น มีกุมารทอง อันนี้ ไม่ใช่เขาจะเอาไปที่อื่นเหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ หรือว่าอยู่แถวนี้ อันนี้ผมไม่ทราบข้อมูลนะอยู่ๆผมก็มาเห็นนะ หลวงปู่ชอบหลวงพ่อรวยสาธุ อ๋อเป็นเหมือนเรือแต่ว่า มีกระจกด้วย มาจอดอยู่ที่ปั๊มนะเราเห็นพอดี สวย <laughs> ทำบุญนะครับ โอเคเดี๋ยว ไปรอกินรอฮอทดอก ฮอทดอกเกาหลี ดอกเกาหลี นี่ก็มีร้านอาหารหลากหลายนะ ซื้อตรงนี้เสร็จเดี๋ยวไปดูวิ่งแซบให้ลูกชายอีก วันนี้ก็จะ หมดหลายอย่าง ตอนนี้ก็ ใกล้จะเสร็จละ ฮอทดอกชีสเกาหลี เพราะนั้นเดี๋ยวเราก็จะได้เดินทางกลับกัน กลับบ้านนะครับ เพราะว่าไปทำธุระตรงนู้นมาอ้อมใหญ่มาแล้วก็มาที่สายสี่
นะครับ
เสียงเลยครับผม
ครับ
นี่ได้แล้วนี่เห็นไหมชุด ใหญ่ ใหญ่หรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าก็โอเคอยู่นะ 159 บาทนะครับฮอทดอก2ไม้พร้อมไอ้เฟรนช์ฟราย <coughs> ร้านที่ เคยมากินประจำนี่แหละ นี่ ปึ๊บ ใส่ใต้เบาะ ใต้เบาะมันใหญ่นะนี่กว้าง ใส่ได้พอดี มันหล่นต้องขอมัดหน่อย เดี๋ยวต้องขอ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมัดก่อน มันร่วง นี่ผมก็ได้ต้มยำอะไรมากินด้วย ตาม เจอพวกกัน โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณ FC ทุกคนเลยนะครับที่เข้ามากดติดตามกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เอาไว้คลิปต่อไปนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะเอาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม